สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2MPOS นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการตั้งค่าการขายสินค้าแบบชิ้นนะครับ โดยที่เราซื้อแบบเป็นแพ็คมานะฮะแพ็คหนึ่งแพ็คอาจจะมี 12 หรือ 24 ชิ้นก็ได้นะครับ วิธีการนะฮะมาที่สินค้าสต็อกบาร์โค้ดนะครับ เรามาเพิ่มหน่วยนับกันก่อนนะหน่วยนับ แล้วก็ แพ็ค หน่วยนับนี่ บางร้านอาจจะเป็นชิ้นหรืออาจจะเป็นขวดก็ได้ใช่ไหมอาจจะเป็นถุงเล็กๆก็ได้ครับแต่ผม ทำเป็นชิ้นนะตัวอย่างนะครับ มีแพ็คกับชิ้นนะครับ แล้วก็มาที่รายการสินค้านะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยสินค้าในท้องตลาดนะแบบแพ็คนี่แบบชิ้นเขาก็จะมีรหัสบาร์โค้ดของเขาเองอยู่แล้วเป็นแถบๆนะฮะเราก็เพิ่มรายการโดยการเอายิงสแกนบาร์โค้ดเข้าตรงนี้ได้เลย มันก็จะเป็นเลขของมันเองนะครับ แต่ถ้า แพ็คนั้นชิ้นในชิ้นในแพ็คไม่มีบาร์โค้ดเลยนะฮะเรา นะครับ สามารถสร้างได้นะฮะพิมพ์เลขเข้าไปตั้งเลขเข้าไป เลขของเราเองนะคิดขึ้นมาเอง หรือถ้าว่างไว้ โปรแกรมก็จะ random run สร้างเลขให้อัตโนมัติหรือเลขแบบเนี้ย นี่ครับเลขอัตโนมัติ 6 หลักแบบ สุ่มๆเอานะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเรียงสวยๆ ก็แบบนี้ เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มเอานะครับ สมมติว่าไม่มีบาร์โค้ดถ้ามีก็ยิงเข้ามาตรงนี้ อันนี้ไม่มี สินค้าจะเป็น ที่เป็นแพ็คได้ก็ เอาเป็นยาสีฟันแล้วกันครับ สีฟัน นี่ ใส่วงเล็บด้วยนะครับ เพื่อให้แยก ชื่อของมันออกมา เป็นแบบแพ็คแบบ ชิ้นนะครับ ราคาของแพ็คเนี้ยที่สมมุติเราจะขายแบบแพ็คด้วยเราก็ต้องตั้งราคาด้วย บางร้านอาจจะไม่ขายแพ็ค ก็ แต่อาจจะมีลูกค้าแบบอยากซื้อเป็นแพ็คเลยแล้วก็ตั้งราคาซื้อมา 100 ขาย 150 ประมาณนี้ หน่วยนับเป็นแพ็ค นะครับ กด enter เลย บันทึกเรียบร้อยนะยาสีฟันแพ็ค แล้วก็ ต่อไปยาสีฟัน อันนี้อาจจะเป็นยาสีฟันแบบงาน handmade งาน SME สินค้า OTOP เป็นต้น ยาสีฟัน อันนี้เป็น อาจจะเป็นหลอดก็ได้ฮะแต่ผมบอกเป็นชิ้น ยาสีฟัน ABC DEFG นะยี่ห้อก็ได้ ยาสีฟันแม่ปณีโอเค ต่อชิ้น ก็คือ แพ็คนี้อาจจะมีอยู่ 24 ชิ้นนะครับแพ็คนี้ 24 ชิ้น ก็จะตกชิ้นละ 25 บาท สมมติ ปั๊บ นะครับนี่เป็นชิ้นนี่เป็นแพ็ค วิธีการตั้งค่านะครับ2ตัวเนี้ยให้มันมีความสัมพันธ์กันเวลาทำสต็อกนะครับ ก็ มาที่ตรงแท็บนี้นะครับสินค้าสัมพันธ์เนี่ย เรามาอันที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือแพ็คนี่ใหญ่สุดใหญ่กว่าชิ้นนะครับก็คือมันเป็นแบบเยอะที่สุดตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันใหญ่แล้วก็คลิกตรงนี้ฮะแล้วก็ค้นหายาสีฟัน ที่เป็นชิ้น คือตัวนี้ นะครับแล้วก็ใส่1แพ็คมีอยู่24ชิ้นก็ใส่24เข้าไปแล้วก็ตัวนี้ก็เลือกสิทธิ์เลือกสัมพันธ์นะครับเราจะทำการ ขายตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะตัดของ ตัดตัวมันเองแล้วไปตัดตัวที่สัมพันธ์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม ปั๊บ เนี่ยก็ลงมาตรงนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีเลข1ขึ้นมาอันนี้คือโปรแกรมสร้างขึ้นมาอัตโนมัตินะฮะ 0.041 ก็คือมันจะหมายความว่า ถ้ามีการ ขายยาสีฟัน1ชิ้นเนี่ยมันก็จะไปตัดสต็อก 0.041 ของไอ้แพ็คออก ใน1แพ็คมันจะ หายไปครั้งละ 0.041 อย่างนี้ครับ เป็นต้น ทีนี้เรามานำเข้าสต็อกนะเข้าสต็อกเราซื้อมาเป็นแพ็ค นี่ซื้อเป็นแพ็ค นะครับมานำเข้าสต็อกตรงนำเข้าสต็อกสินค้าตรงนี้ ก็ยิงบาร์โค้ดเข้ามาปั๊ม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 นะครับตรงนี้ได้หลายตัวนะ แต่ถ้าไม่มีรหัสสินค้าเราค้นหาตามชื่อตรงนี้คลิกขึ้นมา แล้วก็ ยาสีฟันแบบแพ็ค คลิกครั้งหนึ่งนะครับ จำนวนเนี่ยครับก็ สมมุติเอามาสัก10ซื้อมา10แพ็ค นะครับแล้วก็บันทึกเลย นำเข้า10แพ็คปั๊บนะได้มา10นะครับ10แพ็ค มาดูสต็อกนะฮะที่หน้ารายการสินค้า10แพ็ค นะโปรแกรมก็จะไปกระจายเพิ่มสต็อกให้กับยาสีฟันแบบชิ้นด้วยก็คือมันจะ มีทั้งหมด240ชิ้น นี่ พอเราผูกความสัมพันธ์กันเอาไปแล้ว นะครับ ทีนี้เราจะมาขายแบบชิ้นกัน มาที่หน้าแรกนะ หน้าจอขายสินค้า เราก็จะมาขายแบบชิ้น ก็ ยิงบาร์โค้ดเข้าตรงนี้ก็ได้หรือจะ คลิกขายตรงนี้ นะครับ หรือจะค้นหาชื่อตรงนี้ชื่อยาสีฟัน ยาสีฟัน นี่แบบชิ้น คลิกขายสมมติขาย2ชิ้น รับมา 100 บาท ยืนยันนะครับ ทอน 50 บาท โอเค มาดูสต็อกกัน ดูสต็อกจาก 240 ชิ้น ก็จะเหลือ 238 ชิ้นนะแบบแพ็คก็จะถูกตัดออกไปด้วย ดังนั้นในร้านของเราจะมียาสีฟันเนี่ย 9.9 แพ็คหรือนะ238 ชิ้นนั่นเอง โอเค ตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับ โอเค วิธีการตั้งค่าก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ